นั่นนั่น เสยครับเสยเสย มีการครับ มีการ ถอยหนีหวกครับถอยหนีหวก มีการครับ ตื่นไฟวะตื่นไฟวะ ถอยหวกครับถอยหนีหวก ย้อนใส่เพียวเพียวเพียว เอ้ย สำเนียงมองครับ ถอยหนี
หลังมีโดนครับหลังมีโดนครับ โดนครับ
ไปยัง
โอ้โห
นี่มีแต่ใส่หนีเนี่ยเนาะโอ้ ตัวปลา ยังวะอี โอ้มีแต่ใส่เดียวกันเลยครับ โอ้กินปลาน้อยปลาน้อยกินปลาน้อย หลุดหลุดซะเนาะโอ้ยนี่หัวติดตินี่ ใส่นี่ก็ได้ โอ้ โอ้ กูกายยังได้ดิไหม โอ้ เกี่ยวบ้านเราเลยว่าตัวนี้ตัวงามก็มู เอางามมันสิลุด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 
ว่าแล้วเด้อ อันสิตกน้ำตกน้ำ
สวัสดีครับอยู่กับห้องครับผมลูกน้ำเปล่านะครับผมเหมือนนี้ครับผมผมสิพามาใส่เบ็ดนะในรอบปีเลยนะครับผม เบ็ดที่เราใส่ครับ เป็น เบ็ดปลาคอนะเหยื่อลูกอ่อนนะครับผมหรือภาษาบ้านกัน ง่ายหวกกันเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้ครับผมเอาเมืองจากที่สำรวจแล้วเนาะน้ำมันมีเมื่อกี้ให้ครับสองสามให้เนาะ ต้องมารอรุ่นครับผมเพราะว่าเป็นใส่เบ็ด ครั้งแรกครับผมปีแรกเลยเนาะ เป็นเจิมเลยเหรอครับผม ปลาเจ็กซิมีโอมี่ครับต้องมารอรุ่นครับผม เดี๋ยวเจอกันเลยครับเบื้องแรกครับเดี๋ยวใส่เบื้องแรกสองสามหลัง ประมาณสองสามหลังเนาะเพราะว่าเขาก็แต่มื้อนี้เขามากับลุงครับมากับลุงโปเนาะ ต้องมารอรุ่นครับผมไป
เคยไปสอนให้หนึ่งพ่อแล้ว
จะไงสองให้เนี่ยบ่ เอาละครับห้องก็ใส่เนาะแต่เว้นกะ กำลังสิตกดินครับ เสียงให้ลุงใส่ไปจากซองให้เนาะเดี๋ยวผมจะใส่ไปฟังทางพุ่นครับ คนละ ยี่สิบหลังแล้วมั้งครับเบ็ดเฮา น้ำมันบ่กี่ให้ครับ อยู่ที่ความถนัดเนาะเพราะว่าเหยื่อที่เฮาใส่เป็นเหยื่อหวกครับผมลูกออดเนาะ
ไม่ได้ยินดอก เมื่อเสียคำบ้านต้อง
เอาละครับแต่เว้นก็คอยลงคอยลงแล้วเนาะ นี่ครับผม มาใหม่ครับพันแป้วครับผมได้ยินข่าวเนาะตามมาที่หลังเนาะ บ่ได้เด้นะของไอ้ใส่ไปเด้นะน่ะ เบิ่งไงเด้อของไผของมันเด้อ <laughs> เดี๋ยวลงขั้นเวียดเด้อ <laughs> นี่ครับลุงโปครับของผมใส่ขึ้นไปเนี่ย ใส่ขึ้นลองขึ้นไปเนาะ ตามใจปลาอ้อยฟังต้นปลายุค่านี่เป็นห่วยครับผม น้ำมีเมื่อกี้ให้ครับผม สามสี่ให้เนาะเอามาตะลุมบอลกันเลยครับ เอาละครับ ใส่เบ็ดคนละเมื่อกี้หลังแล้วครับผม มันแน่ครับพานแปวกี่หาลุงโปเลยครับ <laughs> มาที่หลังครับใส่ที่หลังครับไม่รู้หามาเบ็ดกระของอ่ะ <laughs> มารอรุ่นครับเดี๋ยวผมใส่เบ็ดจาก สิบหลังนะได้สิบหลังครับผม เพราะว่าน้ำมันมีบ่มีน้อยๆเนาะ ไปลุยเลยครับเดี๋ยวมันสิคำก่อนเนาะ เอานะครับห้องก็ใส่แล้วเนาะ ประมาณ สามสิบหลังครับผม <laughs> น้ำมันก็มีครับผม ต้องมารอรุ่นอีกเดือนหนึ่งเนาะเดี๋ยวพวกแรกเขาก็นี่ครับน้อยแน่นในครับผมน้ำน้อยๆนี่แหละครับผมเพราะว่ามันเป็นน้ำไม้ครับผมครั้งแรกเนาะ เพราะแล้วแต่จังหวัดแล้วแต่ภูมิภาคครับเพราะว่า ทางโซนทางกาฬสินธุ์เฮา ทางอำเภอห้วยเม็กครับผมบ่ค่อยมีน้ำเนาะ ฝนท่านมากครับน้ำมาเที่ยนี้อาจจะเก็บน้ำไว้ครับผม เขากำลังงามครับเดี๋ยวมารอรอลุ้นกันเลยครับมื้อแรกครับเจอกันครับผม ไป
ว่ากันเด้อ อันสิตกน้ำตกน้ำลมมามันก็
ลงมายามกันแล้วเนาะ ไปแล้วครับฟานแปวครับ <laughs> ระวังเด้อเบียดลงไงเด้อ <laughs> หล่อนดิเปล่า นี่ครับ สักเหยื่อเนาะเขาเสียบเหยื่อแล้วแต่เนาะเพราะว่าแล้วแต่เซียนครับ
เดี๋ยวหัวครับ
ทางคนกับใส่มันจมนะ ทางคนสำหรับ ผมสำหรับพาดแปลวนะเบื้องแล้วนะให้มัน ขามันตีน้ำจักหน่อยครับ ยังอยู่ดีเนาะ ไหนใส่ไปใส่ขวางมาที่หลัง ฮะ วิสลับกันแท้ <laughs> หลอนปะว่าหลอนแต่นี่ ใส่สลับกันแท้
อืมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิม น้ำไม่ค่อยมีครับน้ำมันมีสองสามไห่เนาะ
ก่อนแล้ว หมายกินวะ
บางกินนั่นนี่ใส่ไปไอ้น้ำรถ
ไม่ใช่หอยไหม
นี่โมเมนต์ดอก เมืองจากขั้นก็รู้แล้วนี่ <laughs> อย่าหลงกันหลงกันอยู่เดี๋ยวนี้
เอา
บ่ได้นะ
ไม่ใช่ไหน
บ่รู้อ่ะหูแต่ว่าของแพงมันอ่ะ <laughs> เขายามไปเรื่อยเนาะ บ่ติดแต่บ่หล่อนก็บ่ค่อยมีปัญหาครับ แต่บ่ติดแล้วหล่อนพร้อมนี่ เหนื่อยอยู่เนาะ
โดนแล้วครับ
อู้
ใส่อยู่มินิครับ ตายได้ปะ
<laughs> ตาย
โดนกินเขาเลิก
กินเขาเลิกเตะ โอ้ตัวปลา <laughs> แต้มแรก
ใส่ปลาลูกคอก
<laughs> โอ้เดี๋ยวสู้กล่องกันนะ โอ้โหตัวปลา ของไผ่ของไผ่
ถุงมา
ของไผ่
ตัวน้อยพวก
<laughs> ไป แต้มแรกเข้ามาแล้วครับผม
คือสิเบิดแล้วมั้ง
<laughs> ยามไปเรื่อยเนาะวันนี้เป็นห้องผ่านแป้วครับ ของผมจะเป็นเทิงโน่นพุ่นละครับ ไปต่อ โอ้ตัวหน่อยเดี๋ยวปลาไหม <laughs> นี่ดิ
ปลา อยู่บ้านใส่นี่ครับมาเบิ้ง นี่เบิ้งปลาถือเบ็ดได้ครับปลาให้หน้าครับเห็นไหม
นี่ นี่โอ้ ออกไปออกกันนะ โอ้นี่ตัวปลาครับ นี่สีนอนอยู่ตรงสีเนาะมันบ่ทันถือเบ็ดนะครับผม
เดี๋ยวเอาเบ็ดเอาปลาเงี้ยกินก่อน
อ๋อเงี้ยจริงกันเอา เอาแล้วครับพันแปลวเฮ็ดแพงๆนะครับผม ปลานอนอยู่ตรงสีเนาะ ถึงพันแปลวครับเหี่ยวใส่เหี่ยวหวกเนาะ เอา <laughs> ปลามากินเม็ดตัวปลา โอ้
โอเคขอย้อนครับ
อ๋อย้อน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 ไปย้อน
มันจะกินครับ
นั่นนั่น เสยครับเสยเสย มีการครับ มีการ ถอยหนีหวกครับถอยหนีหวก มีการครับ ตื่นไฟวะตื่นไฟวะ ถอยหวกครับถอยหนีหวก ย้อนใส่แผ่วแผ่วแผ่ว เอ้ย สำเนียงมองครับ ถอยหนี
นายกินครับ
ถอยหนีไปเลยโอ้ควันเตียว อันนี้ปนตื้มกัน เขาพุ่นครับเขาพุ่นแล้ว ตื่นไฟมั้งแผ่วปิดไฟแผ่ว เงาป่าอิ่มเฮีย ย้อนย้อนย้อน ย้อนเด็กปากกันเด็กปาก
บ่กินครับ
โอ้ย กวนเตียว วันนี้ครับวันนี้ ผ่านเปียวนั่งใส่ ความสามารถ มันตื่นเสียงเอาหรือเปล่า เข้าปากแล้ว อู้หนี
ครับตัวเหนียวใส่เลยครับ
เอาเสียบไปเลยเสียบไปเลย โดนเด้อตัวนี้ เสียบไปเลยครับ
เสียบเลยครับ นี่ก็นอนเฝ้าอยู่
นอนเฝ้าไว้นี่นะ
มันนี้ครับยังอยู่ครับ
ยังอยู่ก่อน
นี่หลังนี้โดนครับหลังนี้โดนครับ โดนครับ
ไปยัง
โอ้โหเยี่ยมมาก
มาแดงนี่ผิด โอ้
ปลาเสี่ยมเสียวะ
ปลาเสียม เว้ย
ปลาเสี่ยมมีปลาเสี่ยมพร้อมวะ
โอ้โห
รุดพอดี โอ้โหสวยสวย
โอ้ตัวใส่มินิเนี่ย
ใส่ทอดครับ
ใส่ตัว เอาติดติดเปล่าไม่ติดหัวดิเปล่า
อันนี้บอกว่านะ
ไหนได้
ปลาเนื้ออ่อนครับ
วันนี้วันติดปลาเสียม
นี่ไก่หวยครับนี่หวยครับ
ไม่หัวเห็นปะ โอ้
แก้ว
เจ๋ว ใส่มินิ ไป แต่ไม่รู้อ่ะใส่ควงไปอ่ะไม่รู้อ่ะ
โอ้โดนครับโดน
วิ นี่นี่ เอาง่ายเลยไม่ได้ โอ้ตัวปลา โอ้ นี่มีแต่ใส่หนีเนี่ยเนาะโอ้ มันน่าไหมครับโอ้ แต้มแรกครับ โอ้ยทำไงเลยนี่สามตัวเบี้ยพวกปนเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ตัวปลาไหมใส่นี่ น่าจะมี ลูกมานำเนาะแม่น่าจะมีเนาะ สองตัว
ต้องทาน้ำครับประมาณเดือนหนึ่งมันสิ
เนาะ สองตัวที่เขาไปเอาไปอ่ะมันกินเลือกครับใส่นี่เนาะ มันตาย เขาตามจริงเขาต้องสิปล่อยเนาะแต่ เขาไปเติม <laughs> ไปเติมสองตัว <laughs> ก็ปลาเสี่ยมตัวนี้ตัวที่สามครับจำเป็นต้องได้เอาครับผม <laughs> จังไดก็ หาอยู่ให้กินเนาะ เอาก็ เพื่อประทังชีวิตแล้วครับผม ฟุตโตปลา ไป โอ้ ตัวปลา <laughs> ยังวะอี โอ้ยมีแต่ใส่เดียวกันเลยครับ โอ้ยกินปลาน้อยปลาน้อยกินปลาน้อย <laughs> หลุดหลุดซะเนาะโอ้ยต้องใส่ตัวปลาครับ โอ้ นี่มีแต่ใส่เดียวนะลุงเนาะ สามตัว แต่ตาย กินปลาน้อยครับ กินปลาน้อยเสยเนาะ เนี่ยมีแต่ใส่เดียวมัน <laughs> แย่เขาก็โอ้ถือว่าถือว่าโอเคครับพอได้ปนนะครับ ปลาก้อนน้อยสามสี่ตัว กู้มาเลยตีลุง
กูไว้แล้วครับ
เอ้า นี่ล้างนี่เด้เอ้า นี่หัวติดตินี่ <laughs> ใส่นี่ก็ได้ โอ้ โอ้กูกายยังได้ดิไหม โอ้ เกี่ยวฟันเราอมเลยโอ้ตัวนี้ตัวงามก็มู เอาครับมันสิลุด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  โอ้โหใส่ตัวปลา ถือว่าได้ปนเลยครับ นึกว่าจะแห้วก็ถือว่าบ่แห้วครับผม โอ้ตัวปลาไหมนะลุง
ครับผม
พอผ่านเลยนะลุงเนาะ
มาผ่านมาผ่าน
น้ำมันมีสามสี่ไฮเนาะ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับใส่ปลาเฮาก็ ปลาเข้มครับ ปลาเสี่ยมลอยถึงแม่งได้มื้อนี้ ตัวปลาเสี่ยม <laughs> ก็ถือว่าเฝ้าครับแต่เป็นตัวน้อยนะลุงเนาะ
เป็นเป็นตัวน้อย
เนี่ย หัวเขาก็เลียครับ มันบอคือครับเลยส่วนลุงกูเนาะก็ถือว่า ได้ปนแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ผ่านแปลว ถือตัวหนึ่งผมสองลุงตัวหนึ่งครับเนี่ย <laughs> ปุระโต ตอนนี้เขาก็
ตอนนี้ก็
เจือพ่อเนาะแป๊วเนาะ
กู้เบ็ดแล้วครับ
<laughs>
มาเทสลองเมืองครับพอน้ำมันกับถ้าได้มากปานใดครับ
เนาะ
ปลากับ โตพันใหญ่ครับต้องรออีกประมาณเดือนก็กลัวครับ ช่วงน้ำมาปลามันก็สิ โตงามพอดีครับ
เนาะ
มือนี้เขามาเทสลองมือเทือบามันสิมีปลาบ่
อืม
แต่ว่า ปลากับพอมีครับตอนตัวน้อยครับ ต้อง อีกประมาณเดือนหนึ่งพอดีครับ
น้ำมันบ่อยู่เนาะน้ำมันที่นั่นเนาะ
แม่นฝนฝนนั่นมากครับ ต้องรอฝนให้ น้ำมันมีถูกให้ก่อนครับ
อืมโอเคโอเค
ปลาก็สิโตงามครับ
แต่ก็บ่พลาดดอกแป้วมันวะเพราะว่าเฮาก็สามตัวไป
แม่นครับ
<laughs> ตัวซ้ำโง่แป้วแล้ว
จากนี้ก็ รอตามคลิปติดตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวสิมี
อืมโอเคโอเคติดตามพี่นาเนาะแป้วเนาะ
ผลงานมาชมอีกคือเก่าแล้วครับหาอยู่หากิน
อืมนี่ครับผม
สวัสดีครับ
ไปแป้วปะ นี่ครับพานแป้วครับผม <sighs> เฮ้ย